สุวรรณหงส์ ทรงผู้หอย งามชดช้อยลอยลัง สิง
งดงามสมพระเกียรติ เครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ หรือตรามหาจักรีบรมราชวงศ์ ม.จ.ก.ในสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี และเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีพระราชโองการประกาศเรื่อง สถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา ในขณะนั้นได้มีการเผยแพร่ภาพที่ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงประกอบพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระนางเจ้า ซึ่งในขณะนั้นทรงดำรงอยู่ในตำแหน่งพระอัครมเหสี ขึ้นเป็นสมเด็จพระราชินี ในพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งเป็นการประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่า สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา ทรงดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ทั้งนี้ ในพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ ม.จ.ก.แก่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี เป็นสำรับแรกในรัชสมัยรัชกาลที่ 10 เนื่องในโอกาสพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส โดยเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่ง มหาจักรีบรมราชวงศ์ สร้างขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อเฉลิมพระเกียรติยศในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ในโอกาสครบรอบการสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นราชธานีครบ 100 ปี ในปีพุทธศักราช 2425 สำหรับพระราชทานแก่พระบรมวงศานุวงศ์ที่สืบเนื่องโดยตรงโดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก หรือผู้ซึ่งพระบรมวงศานุวงศ์ดังกล่าวได้เสกสมรสด้วย นอกจากนี้ยังสามารถพระราชทานแก่ประมุขของต่างประเทศ สำหรับเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่ง มหาจักรีบรมราชวงศ์ ได้มีการพระราชทานครั้งล่าสุด คือ ในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่ 9 แด่สมเด็จพระราชาธิบดี ฮับดุลฮาลิม มูอัซซัม ซาห์ แห่งมาเลเซีย เมื่อวันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2556 ในโอกาสเสด็จเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะพระราชอาคันตุกะ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่ 9 ขณะเดียวกัน ตราจุลจักรี คือหนึ่งในสำรับเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ ที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่ง มหาจักรีบรมราชวงศ์ แก่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี โดยตรามหาจักรีบรมราชวงศ์ มจก.1 สำรับ ประกอบไปด้วย ตรามหาจักรี ตราจุลจักรี และดาราจักรี สายสร้อยและแพรแถบ ซึ่งในภาพคือตราจุลจักรี รูปจักรและตรีศูลไขว้กัน เบื้องบนเป็นเครื่องอัษฎาวุธ อันประกอบด้วย พระแสงหอกเพชรรัตน์ พระแสงดาบเชลย พระแสงตรี พระแสงจักร พระแสงดาบและเขน หรือดาบและโล่ พระแสงธนู พระแสงข้อง้าวแสนพลพ่าย พระแสงปืนคาบ ชุดข้ามแม่น้ำสะโตง และเครื่องพิชัยสงครามไขว้กัน ทำด้วยทอง มีคาถาภาษิตในวงจักรเหมือนกับตรามหาจักรี ทั้งนี้ตราจุลจักรีสำหรับพระราชทานฝ่ายใน มีลักษณะเช่นเดียวกับฝ่ายหน้า แต่ขนาดเล็กกว่า เมื่อช่วงงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ในช่วงเดือนพฤษภาคม เมื่อปีพุทธศักราช 2562 เป็นที่ตื่นตาตื่นใจยิ่งนัก ที่ได้เห็นสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ทรงเครื่องราชอิสริยาภรณ์นี้เป็นครั้งแรก งดงามสง่า สมควรค่าแก่สมเด็จพระบรมราชินี ในพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว จะเห็นได้ว่า พระองค์ทรงเครื่องราชอิสริยาภรณ์นี้ในโอกาสสำคัญต่างๆ นับตั้งแต่ทรงพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเสร็จสิ้น ขอขอบคุณที่มาข้อมูลและภาพจากแพรว ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ